เอาละครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมว่าผมจะมาสุ่มตู้ Daima นะ ตู้ Daima ตู้ LF ที่ 2 นะ เป็น Vegeta Super Saiyan 3 นะครับ อันนี้แบบตู้นี้มันดีนะ มีโกคูด้วย โกคูซูเปอร์ไซย่า Daima ที่เป็น LF ของปลายปีที่เป็น Legend Festival ด้วยนะครับ แล้วก็มีจอมมารคูด้วย แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือมีนี่ด้วย ทามากามิด้วย ผมไม่มีทั้ง 4 ตัว เนี่ย ทามากามิ Number 3 นะครับ ผมก็ยังไม่มีเนาะ น่าสนใจ น่าสนใจ คือล่าสุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมน่าจะแบบน่าจะทิ้งเซลล์ละ ผมสุ่ม Perfect Cell Ultra ไปเนี่ย ผมสุ่มไปประมาณ 4 ลูป ไม่ออกครับ ออกมาแค่ LF 2 ตัวเซลล์ทั้งคู่ ก็คือตัว Perfect Form Cell กับตัว Perfect Cell ที่เป็น LF เนาะ2ตัว นอกนั้นคือเกลือเกลือยับยับมากเลยครับ มา โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้ Daima กันดีกว่า ก็ตู้นี้นะ ก็ที่หวังนะอย่างน้อยขั้นต่ำอ่ะอยากจะได้โกคูซูเปอร์ไซย่าที่เป็น Daima มา step ที่ 1 ได้ 1 loop แล้วผมฟาร์มเพชรได้เท่านี้
おめえはオラに勝てねえ。
3 pot 3 pot แบบ 3 pot แบบไม่หวังอะไรเลยอันนี้ หวังไม่ได้เลย
オラの全
ปึ๊บภูขาวด้วย เรียบร้อย ต้องแพ้ ไม่แพ้ ไม่แพ้แต่ไม่ชนะ Extreme ออกมาก็ดีแล้ว โอ้โห มีออกมาด้วยว่ะ ทั้งตัวนี้รู้สึกว่าดาวยังไม่ตันปะอ๋อไม่ตันแล้ว มา step ที่ 1 ไปละ step ที่ 2 ไปต่อครับ 500
おめえはオラに勝てねえ。
โอ้ 3 pot เหมือนเดิมเป๊ะ3 pot เหมือนเดิมเป๊ะทำไงต่อ ไม่มีใครต่อยกันโดนภูขาว แพ้หรือชนะ รอบนี้แพ้ปึ๊บแพ้แบบแพ้จริง แพ้จริงไม่หลอก5 ตัว โอ้ ดาวล้นๆเนี่ย อ้าว Sparking หลุดมาตัวหนึ่งว่ะ ฟึบ Vegeta ตัวแปลงร่างเมื่อก่อนเก่งนะตัวเนี้ย เก่ามากเลย มาครับ step ต่อไป step ที่ 3 step ที่ 3 7 ตัวนะ 7 ตัว
おめえはオラに勝てねえ。
เอ้ยโอ้โห อวกาศถอไป มีโอกาสได้ อย่างน้อยขั้นต่ำน่าจะเป็น LF หรือไม่ก็ Sparking 2 ตัว อุ้ยแอนิเมชันมันไม่มีอะไรเลยภูขาวด้วยอ่ะ โอ้โห warp ซะด้วยแอนิเมชันพื้นหลังคือดูดีมากเลยนะ แต่ว่าตอนแอนิเมชันแบบเจอกับฟิเซอร์นี่รู้สึกยังไม่เท่าไหร่นะ โอ้โหตัวที่4โอ้โหทังมันออกมาดูซูเปอร์ทังมันออกมาสิโอ้โหเซลล์กับเก่ากึก เอาละ Fake Out ตัวแรกเอ้ย
安心してくだ
โหฟรีเซอร์ ยังไง Sparking 2ตัวว่าละ ฟรีเซอร์ Golden ฟรีเซอร์ เมื่อก่อนเก่งนะ ตอนมาก็ได้เก่งมากเลยนะเป็นทีมแบบทีมแย้ เก่งเก่งเก่ง
おめえをぶっ倒す。
โอ้ 5 pot 5 pot แบบ slow life step นี้เท่าไหร่นะ step ที่1 2 3 step ที่4
行くぞ。
โอ้ภูขาวเฮ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีแต่ภูขาว แพ้
やべ。
แบบ Vegeta มาช่วย
サンキューベジータ。ハメハメ。
ไม่ค่อยปรับปลื้มเท่าไหร่เลย โอ้โห
ここ。
เฮ้ยอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยขอแบบตัว SP ที่มันไม่มีได้ไหม อันนี้คือแบบ SP ออกมาน้อยมากอะรู้สึกว่าจะสัก3ตัวมั้งที่สุ่มๆมา เบอร์กาโมน่าจะเต็มแล้วรอบนี้ โอ้โหดู SP ตัวที่4ก็ ดูดีมาก
何を。
เรียบร้อยโหเกลือยับยับเลย เบอร์กาโมเอาเบอร์กาโมล้นแล้วนี่นะ step ที่ 5 โอ้
やるしかねえか。
อวกาศแต่1 pot ไง คงไม่เว้นภูเขาอีกแน่นอนเลยผมว่า ต่อยไม่โดนด้วย
オラの全力。
เฮ้ยภูทองSP 2ตัวนะ
オラの
ซูเปอร์เซียบู ชนะปกติ
バカな。
เฮ้ยอย่างน้อยผมขอทามากามิได้ไหมทามากามิอ่ะ โอ้ทามากามิหน้าตาแปลกๆนะ
さっさと。
เรียบร้อย แต่ละตัวที่ออกมา รู้สึกปลาบปลื้มโอ้โห
任せ。
เรียบร้อย
俺のよ。
น่าจะไม่ได้แล้วเท่าที่ผมดู หมดหวังครับหมดหวังผู้เฒ่าเต่าตัวนี้ ผมว่าผู้เฒ่าเต่าต้องสุ่มมา SP ผู้เฒ่าเต่าน่าจะดีสุดละ สุดท้ายละขอไปดูหน้าเบบป่าเบ3หน่อยสิ ป่าเบ3โกคู Daima ทามากามิจอมันคูอะไรเงี้ย ออกมาสักตัวเถอะ
おめえをぶっ
โอ้เงียบเหงา3 pot
これがスーパーサイヤ人だ。
ไม่ต้องแปลกใจเลยทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิป ไม่มีอะไรเลย
行くぞ。ハメハメ。
สู้อะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ มีแต่ตัว free to play ครับตอนนี้ คือมันไม่มีเลยนะตัวใหม่อะตัวใหม่อะ
ああ、かかってこい。
ได้แต่ตัวแบบเก่ามากเลย
辛い。あんたなん
เก่าแบบเก่ากึก
辛い。
โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห เกลือแบบเกลือยับมาก เกลือยับมากครับ เรียบร้อยครับสำหรับตู้ Vegeta เนาะ Vegeta 3เนาะ เอ้ย ต้องพูดว่า Ultra Vegeta 1นะครับ อันนี้ เกลือครับ เกลือเกลือทุกอย่างเลย ตอนนี้คือเกลือมาก คือผมต้องบอกเลยว่ามันไม่อยากจะบ่นหรอก แต่ว่ามันก็ต้องบ่นนิดนึงครับ ดูดิผมแบบตัวละครแบบไม่มีเยอะมากนะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่ 6 ปีอ่ะ มันเริ่มยับตั้งแต่ 6 ปีมาเนี่ย ดูดิ 6 ปี 6 ปีปุ๊บ 6 ปี หลัง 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 6 ปี Legend Festival อื้อหือคือไม่ได้นะ ผมไม่ได้เลยนะ เกลือมาก เกลือมากครับ เกลือ ไม่มีเพชรแล้วด้วย โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสุ่มตู้ Ultra ต้องบอก Ultra Vegeta 1นะครับ ก็มีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย